ครับถึงหน้างานแล้วครับผม เอารถหัวแยก มาแยกไอ้ตอม่อเสาไฟครับผม ไอ้ ฐานเสาไฟ กำหน่อยก็ไม่กำเนาะ จะกำหน่อยก็ไม่กำเนาะ เห็นมาก่อน นี่แหละครับแยกฐานเสาไฟนี่แหละครับผม เสาไฟตัวนี้เพิ่นหักออกครับหักออกเพื่อสิแยกออก เพิ่นเฮ็ดฐานไว้เฮ็ดตัวไม้ใส่แล้วครับ ก็เลยแยกฐานตัวนี้ออกครับผม ทั้งหมดสองฐานครับผมจะได้แยกออก ลงก็จะได้รับกลับอีกครับผม แยกเสร็จแล้วก็จะได้รับกลับอีก นี่แหละครับผม หม่องทำงานก็ได้ จะได้ เดี๋ยวเบื้องฐานฐานเสาไฟครับผม นี่แหละครับผมแยกฐานเสาไฟตัวนี้แหละครับ ปรับพื้นที่ครับผมปรับพื้นที่สิเอารถเข้าไปจอดแล้วก็แยก อ่าขอจบคลิปซ้ำนี้แหละครับผมเดี๋ยวสิไต่เบิ่งอีกทีหนึงครับผม สวัสดีครับ